ถึงแล้วครับที่จะพามาวันนี้มาหากับข้าวนะครับทุกคนมีปลาขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา หาปลาหาหอยหาปู โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะครับ ลงไปแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเชฟเราจะได้เต็มแหเลยหรือเปล่าเต็มแหเลยนะเชฟหญ้านะ <laughs> คือกอหญ้าเต็มแหเลย อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะกางตะข่ายไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ กางตะข่ายไว้เดี๋ยวก็ไล่หว่านลงไปเรื่อยๆนะมาดูกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะหว่านแหไปด้วยงมหอยไปด้วยนะวันนี้เดี๋ยวมาดูติดตามผลงานว่าจะได้ไหมเดี๋ยวใส่ตะข่ายนะครับไว้ตรงนั้น ไปนู่นนะครับเดี๋ยวก็ เราก็จะลงไล่ลงไปนี่นะครับมีคนมาหาด้วยนะครับทุกคน ปลาน่ะมันมีอยู่แล้วครับยังไงมันก็ได้วันนี้นะครับไม่มากก็น้อยเดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะได้ขนาดไหนได้แล้วตอนนี้เชฟเราได้อันนี้ปลางมใช่ไหมไม่ใช่ปลาแห <laughs> โอ้ได้ปลาขยงปลาขยงไข่เนี่ยตัวเบลอเลยจะลื่นไหมเนี่ยนี่มาแล้วครับเพื่อนๆตัวแรกนะครับวันนี้ <laughs> เฮ้ยไข่เต็มท้องนี่
ไข่เต็มท้อง
สุดยอด นะครับตัวแรกได้ไปแล้วนู่นตะข่ายใส่อยู่เดี๋ยวผมจะลงน้ำแล้วนะครับเพื่อนๆก็คงจะเป็นอีกทีนึงก็ตอนขึ้นนะครับจากน้ำ เพราะว่าเดี๋ยวเปียกนะครับเดี๋ยวกล้องจะเปียกนะครับเพื่อนๆมาดูอีกทีตอนที่ขึ้นมาจากน้ำนะครับเดี๋ยวผมไปเอาแหมาหว่านกับเขาก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วมาดูกันนะครับผลประกอบการรอบแรกนะครับหลังจากดูตะข่ายนะครับนี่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  นี่นะครับ
มันก็เที่ยวดี
ก็ประมาณนี้นะครับมีแต่รุ่นฝ่ามือฝ่ามือเลยนะครับปลา ส่วนหอยนี่ครับเก็บมั่งไม่เก็บมั่ง <laughs> รุ่นฝ่ามือ ได้ประมาณสิบกว่าตัวนะ ประมาณนั้นสิบกว่าตัวแหก็ตัวเล็กๆแหที เดี๋ยวย้ายตะข่ายไปใส่ข้างบนนู่น นะครับเดี๋ยวมาดูอีกว่าจะได้กี่ตัว นี่นะครับเพื่อนๆ <laughs> เต็มเลยนะครับทั้งปลาซิวทั้งกุ้งนะครับโอ้ มีปลาอีกเพิ่มได้เพิ่มมาอีก นี่ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปบ้านก่อนนะครับตอนนี้ฝนมาไล่อีกแล้วนะครับ มานู่นละขาวมานู่นละนี่ครับเพื่อนๆก็มาแยกกุ้งกับปลาซิวออกก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูว่าเมนูวันนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆโอ้ปลาตะเพียน
ไข่
ไข่เต็มท้องเลยตัวนี้ นัวฝ่ามือนะปลาตะข่ายตัวเล็กๆปลาแห <laughs> แล้วก็ปลาจับเอาเองงมเอา นะครับนี่ครับเพื่อนๆ เมนูวันนี้นำเสนอ
ผักอ่ะ
<laughs> นำเสนอ โคโยตี้กุ้งนะครับ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยแล้ว เขย่าเขย่าอีก นี่นะครับเพื่อนๆ โอ้ยโดด อืม สุดยอดไปเลย สดๆจากน้ำ เมนูที่สองนะครับหมก นี่หมกเดี๋ยวจะห่อใบตองนะครับเดี๋ยวเอาไปย่าง ห่อใบตอง จัดการเลยเชฟ <laughs> ห่อตองเตรียม ขึ้นเตา ทำง่ายๆนะครับสไตล์บ้านๆ จากนั้นก็ขึ้นเตา ย่างครับ
โอ้ยเมียเอ้ย
นี่นะครับเพื่อนๆมันคือเมนูหมกปลาใบปลาหมกปลาซิว หมกใบตอง เทลงถาดนะ <laughs> เอ้า อุ้ยร้อนๆ
เอา
ควันฉุยๆเลยครับ มาครับเพื่อนๆ หลังจากที่ไปหาปลาวันนี้นะครับ ก็ได้เมนูมา สี่ห้า เมนูนะครับ นี่ ปลาซิวหมกนะครับ ใบตอง ทอดปลานะครับ แล้วก็นี่ต้มปลานะครับผม อันนี้ก็ตำถั่วนะครับ ส่วนนี้นะครับขายไม่ได้เลยนะครับ น้ำพริกปลาร้านะครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับผม
มาต้นมา
ก็ กินแบบบ้านๆนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับเพื่อนๆมาอีกถ้วยนะครับ ถ้วยนี้ไข่ล้วนๆเลย ก็กินข้าวท่ามกลางสายฝนนะครับ ฝนกำลังมาเลย ลมแรงมากเลยครับเพื่อนๆ
ขออนุญาตนะ
ขออนุญาต ซดน้ำก่อน
อืม
โอ้ย ร้อน ทั้งร้อนทั้งอร่อย